ดิฉันเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญมานานแล้ว จำได้ว่าเริ่มเข้ามาหัดปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันตั้งแต่ตัวเองอายุประมาณ สี่สิบเก้า ปี ปัจจุบันดิฉันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเต็มแล้ว ครอบครัวเราเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญกันทั้งบ้าน ที่ดิฉันมีอายุรอดมาได้จนถึง ห้าสิบเจ็ด ปี ก็เพราะได้บารมีของหลวงพ่อคุ้มครอง ช่วยแผ่เมตตาให้เหตุที่ดิฉันแน่ใจว่ารอดตายได้เพราะหลวงพ่อช่วยเป็นดังนี้ เมื่อกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดิฉันไม่สบาย ปวดตามเนื้อตามตัว ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดบวมเป็นประจำ ดิฉันไปรักษาที่โรงพยาบาล และให้แพทย์แผนโบราณบีบให้ อาการก็ทุเลาลงบ้าง ทุเลาปวดได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็ปวดอีกดิฉันก็ไปโรงพยาบาลและไปบีบอีก เดี๋ยวปวดมาก เดี๋ยวปวดน้อย เป็นอยู่อย่างนี้ จนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาการเริ่มมากขึ้น ปวดมาก จนนอนไม่ได้ ยกแขนไม่ได้ ใส่เสื้อเองไม่ได้ หวีผมเองไม่ได้ ปวดจนร้องครางทั้งคืน ลูกสาวจึงพาไปหาหมอจีนให้รักษา หมอจีนช่วยรักษาให้ยารับประทานและฉีดยาหมดไปหลายหมื่นบาท ก็พอทุเลาลงบ้าง พอช่วยตัวเองได้เล็กน้อย เริ่มใส่เสื้อหวีผมได้ แต่ลึกๆแล้วตัวเองยังรู้สึกว่ามันปวดลึกๆ ปวดอยู่ข้างในตามข้อมือข้อเท้า หัวไหล่ บวมบ้าง ยุบบ้างเป็นบางวัน จนกระทั่งถึงเดือนเมษายน เป็นวันครบรอบวันเกิดสามีของดิฉัน เราเคยไปถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยกันทุกปีในช่วงวันเกิดจึงกำหนดเดินทางไปที่วัดอัมพวันในวันที่ สิบ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ไปพร้อมกับพี่สมัย พี่ประภาส หงจินดา พี่สาวพี่เขย ถึงเวลาสามีและน้องสาวดิฉัน ไปทักท้วงว่าเลื่อนไปอีกหน่อยจะดีกว่า เพราะดิฉันยังบวมอยู่ เกรงว่าไปเดินจงกรมไม่ไหว แต่ดิฉันเองกลับไม่ยอมเลื่อนการเดินทางไปวัด เพราะคิดว่าตั้งใจแล้วก็ไม่อยากโลเลพอทนได้ก็ไปถือศีลดีกว่า ทนเจ็บเอาหน่อย กลางคืนวันที่ เก้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก่อนเข้านอน ดิฉันก็สวดมนต์ ตั้งจิตอธิษฐานว่า พรุ่งนี้ลูกจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวัน ขอให้ลูกไปได้ อย่าได้มีอุปสรรคขัดขวาง ให้เดินทางปลอดภัย ให้ได้เข้ากราบหลวงพ่อ แล้วเข้านอน เช้าวันที่ สิบ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบหก ก็เตรียมตัวเดินทางโดยลูกสาวขับรถไปส่งพอขึ้นรถทุกคนมีจิตใจผ่องใส พี่สาวพี่เขยสามีและลูกๆคุยกันตลอดทางแต่ตัวดิฉันเองไม่อยากคุยพอขึ้นรถได้ก็ตั้งจิตยกมือพนมขึ้นจรดเหนือหัวขอให้ลูกและคณะเดินทางปลอดภัยวันนี้ขอให้ลูกได้เข้ากราบหลวงพ่อที่ตั้งจิตขอพบหลวงพ่อก็เพราะรู้สึกตัวเองไม่ค่อยสบายเจ็บตามเนื้อตามตัวแต่ไม่นานนักยังพอทนได้มีความรู้สึกอยากกราบหลวงพ่ออยากบอกหลวงพ่อว่าตัวเองไม่ค่อยสบายอยากขอบารมีหลวงพ่อให้ช่วยคุ้มครอง เมื่อกำหนดจิตอยากกราบหลวงพ่อแล้วก็สวดอิติปิโสห้องเดียวไปตลอดทางไม่ค่อยจะพูดกับใครลูกพูดด้วยก็ถามคำตอบคำจนถึงวัดเข้าไปกราบแม่ใหญ่แล้วไปลงทะเบียนที่คุณแม่ชีสมคิดเอาข้าวของเก็บเข้าห้องรอเวลาตอนเย็นไปรับศีลรับกรรมฐานจากหลวงพ่อรู้สึกดีใจที่จะได้กราบหลวงพ่อตามที่ได้ตั้งจิตขอไว้ หลังจากเสร็จพิธีรับศีลรับกรรมฐานแล้วหลวงพ่อเทศจบแล้วก็ขออนุญาตให้ผู้ถือศีลเข้ากราบถวายของและปัจจัยตามลำดับ ดิฉันก็ได้คลานเข้าไปกราบถวายปัจจัยรอจนทุกคนถวายกันหมดแล้วดิฉันจึงคลานเข้าไปเป็นคนสุดท้ายเมื่อถวายปัจจัยแล้วดิฉันได้กราบเรียนหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเจ้าคะตัวลูกเองไม่ค่อยสบายมันเจ็บตามตัวทั่วตัวเจ็บตลอดเวลาเดินเวลานั่งเวลานอนเจ็บไม่พักได้ไปรักษาหมดตัวไปหลายแล้วยังไม่หายรู้สึกว่ามันเป็นมากขึ้นลูกมากราบหลวงพ่อขอบารมีหลวงพ่อเป็นที่พึ่งขอบารมีหลวงพ่อช่วยเมตตาลูกด้วยเจ้าค่ะ หลวงพ่อมองหน้าแล้วถามว่านี่เราจะมาอยู่กี่วัน อยู่เจ็ดวันเจ้าค่ะดิฉันตอบ หลวงพ่อก็สั่งว่าปฏิบัติเลิกแล้วให้แม่ชีพาไปหาที่กุฏิ ดิฉันก็ถามอีกว่าปฏิบัติครบเจ็ดวันแล้วให้ไปหาที่กุฏิหรือคะ หลวงพ่อตอบว่าไม่ใช่หมายความว่าคืนนี้หลังจากเลิกปฏิบัติแล้วให้แม่ชีพาไปหาที่กุฏิเลยดิฉันตอบเจ้าค่ะก้มลงกราบด้วยความดีใจและโล่งใจ รู้สึกว่าตัวเองมีที่พึ่งแล้วก้มลงกราบแล้วคลานถอยออกไป คืนนี้ก็อยู่ปฏิบัติกันที่ศาลาจนยี่สิบนาฬิกาคุณแม่ชีก็ปล่อยให้ไปพักดิฉันได้เข้าไปบอกคุณแม่ชีว่าหลวงพ่อสั่งไว้ว่าเมื่อเลิกปฏิบัติแล้วให้คุณแม่ชีพาดิฉันไปพบที่กุฏิ คุณแม่ชีก็กรุณาพาไปทันที เมื่อถึงกุฏิหลวงพ่อ ดิฉันคอยอยู่ข้างล่าง คุณแม่ชีขึ้นไปพบหลวงพ่อ สักครู่ก็ลงมาพร้อมกับมีแก้วใส่ยาลงมาให้ บอกว่าหลวงพ่อให้ยามารับประทาน ดิฉันรับยาขึ้นเหนือหัว ขอบารมีหลวงพ่อช่วยรักษาให้โรคหายเจ็บหายไข้ด้วยเจ้าค่ะ แล้วดื่มยาหมดแก้ว เสร็จแล้วลาคุณแม่ชีกลับที่พัก คืนนี้นอนไม่ค่อยหลับ เพราะปวดตามตัว เช้าวันที่สิบเอ็ด ตีสี่ก็ลุกขึ้นปฏิบัติธรรมตามปกติ แต่ก็ไม่ได้ทำเต็มที่ เพราะเดินไม่ค่อยไหว มันเจ็บตามตัวไปหมด เดินบ้าง นั่งบ้าง กำหนดได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ตอนสาย คุณแม่ชีก็เอายามาให้ดื่มอีก ทนปฏิบัติอยู่จนเย็น พอตกค่ำคุณแม่ชีก็เอายามาให้ดื่มอีก ผ่านไปได้อีกวัน เช้าวันที่สิบสอง ตีสี่ ตื่นตามปกติ รู้สึกเจ็บไปหมดทั้งตัว แขนขามันแข็งแข็ง ต้องฝืน จะลุกขึ้นก็ลำบาก ต้องเกาะข้างฝาโหนตัว หรือเหนี่ยวโต๊ะ เหนี่ยวหน้าต่าง จึงลุกขึ้นได้ เวลาเดินก็ขัดโคนขา และปวดมาก ตอนสาย คุณแม่ชีก็เอายาให้ดื่มอีก ตอนกลางคืนปวดมากนอนไม่ได้ ต้องสวดอิติปิโสบ้าง กำหนดบ้างตลอดคืน คุณแม่ชีสั่งไว้ว่าเวลาปวดให้กำหนดไป ปวดหนอ ปวดหนอ ก็พยายามทำตามที่คุณแม่ชีบอก เช้าวันที่สิบสาม ตีสี่ ลุกขึ้นปฏิบัติธรรมตามปกติ วันนี้มีอาการทรมานขึ้น คอแข็ง มีเม็ดขึ้นในคอ เจ็บคอบริเวณใกล้ต่อมทอนซิล ไม่รู้เป็นอย่างไร ใจมันวูบขึ้นมาทันที บอกตัวเองว่าอาการไม่ดี แล้วน้ำตาร่วงลงมาเอง เริ่มเดินไม่ค่อยไหว ต้องคลานเอา ตอนสาย คุณแม่ชีเอายามาให้ตามเคย ทานยาแล้วลงไปหาแม่ใหญ่ บอกแม่ใหญ่ ลูกเป็นอะไรไม่ทราบ คอแข็ง มีเม็ดขึ้นในลำคอ และเจ็บในลำคอค่ะ แม่ใหญ่กรุณาช่วยปัดเป่าให้ลูกทีค่ะ แม่ใหญ่ก็ได้กรุณาเป่าให้ กราบขอบพระคุณแม่ใหญ่ แล้วกลับขึ้นห้อง ปฏิบัติต่อ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ส่วนใหญ่จะนั่งกำหนด เวลาปวดก็นอนกำหนด วันที่สิบสี่เหมือนเดิม แต่มีอาการยิ่งเพิ่มขึ้น ลงไปให้แม่ใหญ่เป่าอีกครั้ง มีอาการไอเพิ่มขึ้น ไอมากๆ ก็หายใจไม่ทัน มันเจ็บระบมไปหมด กระทั่งบนศีรษะก็บวม ฟันในปากก็ปวดหมด เหมือนมันจะโยกทั้งปาก คุณแม่ชีสมคิดได้กรุณาเอาทั้งยากิน ยาพ่นคอ ยาทามาให้ แล้วบอกว่าอย่าตกใจ พยายามกำหนดให้มากๆ ตอนเย็นของวันนี้คุณแม่ชีพาคณะปฏิบัติธรรมไปศาลาเพื่อฟังเทศน์ดิฉันได้พยายามตามไปด้วยเพราะดิฉันชอบฟังเทศน์ของหลวงพ่อฟังแล้วจดจำเอาไว้สอนตัวเองในสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำบางครั้งฟังแล้วน้ำตาไหลมันไหลของมันเองฟังแล้วมีกำลังใจที่จะทำความดีตั้งใจปฏิบัติมากขึ้นเมื่อเทศสั่งสอนจบก็ถวายสังฆทานถวายปัจจัยดิฉันก็คลานเข้าไปถวายปัจจัยด้วยเมื่อถวายแล้วดิฉันก็บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเจ้าคะลูกแย่แล้วลูกเจ็บเหลือเกินเดินไม่ไหวแล้วต้องคลานหลวงพ่อช่วยลูกด้วยเจ้าค่ะ หลวงพ่อก็ตอบว่าอดทนหน่อยพยายามกำหนดเข้าไว้เรากำลังช่วยอยู่แล้ว ดิฉันก้มกราบแล้วคลานถอยออกไปหลวงพ่อก็ลงจากศาลาไปแม่ชีพาคณะปฏิบัติกลับที่พัก วันต่อมาเหมือนเดิมเจ็บปวดทรมานคลานอยู่ในห้องได้รับความกรุณาจากแม่ชีช่วยดูแลอยู่จนครบเจ็ดวันถึงวันที่จะลาศีลกลับบ้านดิฉันก็ชวนพี่สาวไปหาหลวงพ่อที่กุฏิเพื่อกราบลากลับและขอยาไปทานต่อที่บ้าน เมื่อไปถึงกุฏิหลวงพ่อกำลังจะออกไปธุระข้างนอกไปงานศพหลวงพ่อลงจากข้างบนดิฉันรีบก้มลงกราบและบอกว่าลูกมาอยู่ปฏิบัติครบเจ็ดวันแล้วจะมากราบลาขออนุญาตกลับและขอยาไปทานต่อที่บ้านเจ้าค่ะ หลวงพ่อตอบว่ายาที่เราให้กินอยู่เป็นยาช่วยชีวิตคนหลายรายแล้วนะคนเรามันอยู่ที่ศรัทธาเราพูดไปเชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ดีพูดแล้วหลวงพ่อก็ออกเดินจะไปขึ้นรถดิฉันเห็นท่าไม่ดีลุกตามก็ไม่ทันขามันแข็งก็เลยพูดเสียงดังตามหลังหลวงพ่อไปว่า หลวงพ่อเจ้าขาลูกเชื่อเจ้าค่ะเชื่อทุกอย่างหลวงพ่อจะให้ลูกทำอย่างไรลูกเชื่อทั้งนั้นขอให้หลวงพ่อสั่งมาเถิดเจ้าค่ะลูกจะทำตามที่หลวงพ่อสั่งลูกไม่มีที่พึ่งขอบารมีหลวงพ่อเป็นที่พึ่งเจ้าค่ะ หลวงพ่อไม่ตอบเดินไปขึ้นรถออกไปธุระงานศพข้างนอกดิฉันชวนพี่สาวกลับที่พักถึงที่พักแล้วดิฉันคิดเฉลียวใจในคำพูดที่หลวงพ่อบอกว่ายาที่เราให้กินอยู่นี่นะเป็นยาที่ช่วยชีวิตคนมาหลายรายแล้วแสดงว่าการเจ็บป่วยของเราเองคงเข้าขั้นถึงชีวิตแน่จึงบอกพี่สาวว่าตกลงตัวดิฉันยังไม่ลาศีลอยากจะรอฟังคำสั่งหลวงพ่อก่อนว่าจะให้ดิฉันทำอย่างไรต่อไปให้พี่ๆกับสามีลาศีลกลับไปก่อน เช้าวันรุ่งขึ้น คุณแม่ชีก็เอายามาให้แล้วบอกว่า พี่รำพาหลวงพ่อสั่งมาว่า พี่ยังกลับไม่ได้ พี่เป็นมะเร็งน้ำเหลือง ถ้ากลับไปโรงพยาบาลตอนนี้ต้องตายแน่ ดิฉันยกมือขึ้นเหนือหัว สาธุ ตกลงใจทันทีว่ายังไม่กลับบ้าน ให้พี่สาวกับสามีกลับไปก่อน สามีดิฉันกับพี่สาวตกใจ จะรีบเช่ารถพากลับไปโรงพยาบาล ส่วนดิฉันบอกไม่ยอมกลับ ขออยู่วัดถือศีลต่อ สามีอยากพากลับ คุณแม่ชี คุณแม่ฉ่ำชื่น พี่สมประสงค์ และผู้ใหญ่ในวัดอีกหลายท่าน ได้ทักท้วงสามีดิฉันว่า หลวงพ่อทักแล้วนะ ควรให้อยู่วัดต่อ สรุปแล้วตกลงให้สามีโทรศัพท์ไปหาลูกสาวที่กรุงเทพ ให้มาดูแลแม่ต่อ เพราะช่วยตัวเองไม่ค่อยไหว เย็นนั้นลูกสาวก็มาถึงที่วัด เพื่ออยู่ดูแลดิฉัน พี่สาวพี่เขยสามีก็กลับไป ดิฉันนอนป่วยอยู่ในวัด ก็ถือศีลแปด ก็นั่งนั่งนอนนอนกำหนดไป เวลาปวดมากก็ยกมือขึ้นจนเหนือหัว อาราธนาขอบารมีหลวงพ่อช่วยลูกด้วยเจ้าค่ะ เช้าเย็นลูกจะลงไปขอยามาให้ทุกวัน เป็นอยู่อย่างนี้จนสิ้นเดือน อาการก็ยังทรงอยู่ ก็คิดว่าไม่รู้ตัวเองจะต้องนอนปวดอยู่อย่างนี้อีกนานเท่าไหร่ เกรงใจทางวัดก็เกรงใจ สงสารลูกก็สงสาร ต้องทิ้งงานทางกรุงเทพไปเฝ้าแม่ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไม่มีใครผลัดเปลี่ยนเลย ปรึกษากันว่าจะกลับไปบ้าน แต่ต้องขออนุญาตหลวงพ่อก่อน ขอยาไปทานต่อที่บ้าน ถ้าหลวงพ่อไม่อนุญาตก็คงไม่กลับ ปรากฏว่าหลวงพ่ออนุญาตให้กลับบ้านได้ คุณแม่ชีสมคิดได้กรุณาจัดยาให้เอากลับไปทานที่บ้านด้วยโหลใหญ่ ไปอยู่บ้านแล้วทานยาต่อ อาการยังทรงอยู่ ก็กำหนดไป สวดอิติปิโส ทั้งวันทั้งคืน มันปวดจนไม่ได้นอน ยาหมดลูกสาวก็ไปขอที่วัดอีกครั้ง จนกระทั่งตอนหลัง ลูกไปเอายาไม่ค่อยได้ เพราะยาไม่พอแจก หลวงพ่อทำให้ไม่ทัน มีคนป่วยไปขอยาหลายราย คุณแม่ชีได้รับรู้จากลูกสาวว่าแม่อาการยังไม่ดีขึ้น ยาก็จะหมดแล้ว คุณแม่ชีเลยแนะนำให้ทานยาหม้อต้มต่อ เป็นยาที่คุณแม่ชีเคยใช้รักษาพี่สาวของคุณแม่ชีหายมาแล้ว ตกลงทานยาที่คุณแม่ชีแนะนำให้ต่อ ยานี้แรงมาก ยิ่งทานยิ่งปวด ลูกสาวก็รีบไปหาคุณแม่ชี บอกแม่ยิ่งปวดมากขึ้น คุณแม่ชีบอกว่าไม่เป็นไร พยายามกำหนดไว้ และให้ทานยาแก้ปวดช่วยได้ ยานี่หมอรับรองว่าทานได้ห้าหม้อแล้วอาการต้องดีขึ้น ช่วงที่ทานหม้อที่ สามถึงสี่ อาการหนักมาก ปวดมาก ปวดจนต้องนอนอยู่กับที่ จะกระดิกตัว จะพลิกตัวยังไม่ไหว ต้องให้สามีหรือลูกสาว ช่วยจับตัวยกพลิกให้ มันปวดจนตัวเองคิดว่า นี่เราจะทนปวดอย่างนี้ไปได้อีกสักกี่วันหนอ เพื่อนบ้านพี่น้องใกล้ไกล พากันมาเยี่ยม แล้วลงความเห็นว่า ดิฉันไม่รอดแน่แอบบอกสามีให้พาดิฉันส่งโรงพยาบาล สามีบอกญาติว่าคนไข้ไม่ยอมไปโรงพยาบาล ดิฉันปวดจนต้องสั่งสามี สั่งลูกว่าถ้าวันใดดิฉันอาการหนักจนพูดกันไม่รู้เรื่อง ขออย่างเดียวว่าไม่ต้องพาไปโรงพยาบาล ขอให้พาไปหาหลวงพ่อจรัญที่วัดอัมพวัน ถ้ามันถึงกำหนดหมดบุญ จะตายกลางทางก็ช่างมัน แต่ถ้าบุญยังพอมีอยู่ก็คงจะทนไปถึงมือหลวงพ่อ ขอบารมีหลวงพ่อแผ่เมตตาให้ หลวงพ่อก็คงช่วยให้รอดตายได้ ดิฉันมั่นใจอย่างนั้น มั่นใจในคำสั่งสอนของหลวงพ่อ อีกประการหนึ่ง คือเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ดิฉันเคยฝันว่า ตัวเองอยู่ที่ไหนไม่ทราบ รู้แต่ว่าเป็นที่โล่งมืดมาก มีผู้ชายสี่ท่าน ร่างสูงใหญ่ไม่ใส่เสื้อ นุ่งแต่ผ้าถกเขมรสีแดง ตรงเข้ามาหาดิฉัน แล้วสั่งว่าต้องไปแล้ว ถึงเวลาแล้ว ขณะที่สั่งนั้น ปากของท่านทั้งสี่ไม่ได้ขยับขึ้นลงเหมือนพวกเรา แต่ทำไมดิฉันรับรู้ได้ว่าสั่งดิฉัน ดิฉันก็เถียงว่าจะไม่ไป ท่านทั้งสี่ก็บอกว่าต้องไป ดิฉันก็เถียงอีกว่าไม่ไป ดิฉันไม่มีความผิดอะไร จะพาไปไหน ดิฉันไม่ไป ดิฉันพยายามดิ้น แต่ดิ้นไม่หลุด ขณะที่ดิ้นอยู่นั้น เกิดความรู้สึกบอกตัวเองว่าไม่ไหวแล้ว ดิ้นไม่ไหว สู้แรงไม่ไหวแล้ว บอกตัวเองว่าสวดมนต์เถอะ ดิฉันจึงหยุดดิ้นแล้วเริ่มสวดมนต์ ทั้งที่ตกใจ กลัวมาก แต่ปากก็รีบสวดมนต์ สวดอิติปิโสเป็นการใหญ่ เรียกว่าหลับหูหลับตาสวดกันเลย สวดไม่หยุด สวดไปได้สักพัก ก็เห็นว่าท่านทั้งสี่ที่จับลากอยู่ ค่อยๆเลือนหายไปทีละคน จนหมดทั้งสี่ท่าน เช้าตื่นขึ้นมาก็เล่าให้สามีฟัง แล้วก็ผ่านไปไม่ได้เฉลียวใจ ไม่เข้าใจว่าเป็นลางบอกเหตุร้าย จนกระทั่งมาเจ็บหนักเจียนตาย และรอดตายได้ เพราะบารมีหลวงพ่อ ซึ่งเคยสั่งสอนไว้ว่าให้สวดอิติปิโสเป็นประจำ จะช่วยคุ้มภัยได้ ก็เป็นจริงอย่างว่า เพราะช่วงที่เจ็บหนัก กระดุกกระดิกตัวไม่ได้ ก็นอนท่องอิติปิโส ตลอดทั้งวันทั้งคืน กำหนดพองยุบตลอดสลับกันไป ตามแต่จะนึกได้ จิตใจมุ่งอยู่แต่สวดมนต์ เจ็บมากๆ ก็ยกมือขึ้นจนเหนือหัว อาราธนาขอบารมีหลวงพ่อจรัญ ช่วยลูกด้วยเจ้าค่ะ นอนภาวนาอยู่หลายเดือนลูกสาวเห็นแม่ทรุดหนักก็ไปวัดอัมพวันถือศีลปฏิบัติธรรมแผ่ส่วนกุศลให้แม่ประมาณห้าวันเมื่อไปวัดทุกคนที่วัดคุณแม่ใหญ่คุณแม่ฉ่ำชื่นคุณแม่ชีสมคิดคุณตาพี่สมประสงค์และอีกหลายๆท่านต่างกรุณาถามไถ่ฝากเยี่ยมให้กำลังใจให้ศีลให้พรให้หายจากโรคร้ายฝากลูกสาวไปบอกอาจารย์สมพรกรุณาส่งยาไปให้ที่บ้านทางไปรษณีย์คุณวิไลได้กรุณาไปเยี่ยมเอายาไปให้ถึงที่บ้านดิฉันได้รับทราบด้วยความปลื้มใจและสำนึกในบุญคุณของทุกท่านอยู่เสมอเมื่อลูกสาวกลับไปบ้านเฝ้าแม่ต่อเปลี่ยนให้พ่อไปถือศีลปฏิบัติธรรมแผ่ส่วนกุศลให้ดิฉันด้วยอีกเจ็ดวันดิฉันนอนเจ็บอยู่ประมาณปีครึ่งอาการจึงค่อยทุเลาและดีขึ้นเป็นลำดับ จนปัจจุบันนี้ดิฉันช่วยตัวเองได้แล้วไม่ต้องมีคนอุ้มเริ่มมาถือศีลปฏิบัติธรรมได้บ้างแล้วและรู้ตัวเองว่ารอดตายแน่แล้วในการเจ็บครั้งนี้ด้วยบารมีของหลวงพ่อช่วยแผ่เมตตาให้และด้วยอานิสงส์ของการสวดอิติปิโส ตามที่หลวงพ่อสอนไว้แน่นอน ลูกขอกราบแทบเท้าสำนึกในพระคุณของหลวงพ่อคุณแม่ใหญ่กราบขอพระคุณคุณแม่ชีสมคิดและอีกหลายๆท่านมาณที่นี้ด้วยลูกขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยให้ช่วยปกป้องและคุ้มครองหลวงพ่อให้มีพละกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งปราศจากโรคภัยเบียดเบียนจะได้อยู่เป็นที่พึ่งของลูกศิษย์และสัตว์ผู้ยากทั้งหลายต่อไปอีกยาวนาน ขออนุโมทนาสาธุกับคุณรำพากลิ่นรอดที่ได้แชร์ประสบการณ์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันขอกราบขอบพระคุณค่ะสาธุ